สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอเรื่องแปลกหลังถอนตัว บุญถาวร เล่านาทีเจอเหตุการณ์เร้นลับ หลังถอนตัวคดีแตงโม ลั่น พูดไปขนลุกไป 6 มิถุนายน นายบุญถาวร ที่ปรึกษาสสเต้ไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์แปลกเร้นลับ ชวนขนลุกที่ตนเองพบเจอ หลังถอนตัวคดีแตงโม โดยอยู่ๆประตูบ้านในห้องครัวล็อกเอง ภรรยาตนก็งง หลังจากไหว้พระเสร็จ ตนเดินกลับเข้ามานั่งเล่นโทรศัพท์ในครัว ไม่ได้ไปแตะหรือว่าทำอะไรกับประตูเลย ภรรยาเปิดเปิดไม่ได้ ต้องเคาะเรียกตนเอง ตนก็งง เป็นกรณีที่แปลกมาก ผมขนลุก เราบอกว่าจะหยุดให้คำปรึกษาคดีแตงโม ไม่อยากวุ่นวาย ไม่ให้คนในทีมเกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ปรากฏประตูดันล็อกก็ตกใจ ตอนนี้ตนได้โทรศัพท์ไปหาสสเต้ สสเต้บอกว่าสิ่งที่พี่เจอยังน้อยกว่าผม คนที่เข้ามาในคดีของน้อง เจอหลายอย่าง อย่างบ้านผม เครื่องปรินเตอร์อยู่ดีๆ ปริ้นเอง อยู่ๆก็ทำงานเอง พูดไปยังขนลุก พร้อมฝากถึงคนที่ได้ภาพมา ไม่ว่าจะเป็นภาพตัดต่อหรือจริงที่ออกมาจากสื่อ หรือคนที่ไม่ดี หรือมาจากการนำมาจากที่ไหนก็ตาม ด้วยความเคารพรักต่อดวงวิญญาณ ตนไม่มีเจตนาที่จะไปลบหลู่ดูหมิ่น ใครก็ตามที่ถ่ายภาพที่ไม่สวย อย่าแชร์ อย่าส่งต่อ มันจะทำให้น้องไม่สบายใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ